สวัสดีครับ ผมนายชัยณลินท์ เจริญพุฒ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูที่โรงเรียนบ้านนาเฉลียง เฉลียงทองราชบำรุง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา เพชรบูรณ์เขต 3 มีแบบรายงานผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ คือชุดกิจกรรมการเรียนรู้มรดกโลก เมืองโบราณศรีเทพ เพื่อเสริมสร้างความรักในวัฒนธรรม และความภูมิใจในท้องถิ่นสำหรับเด็กปฐมวัย สำหรับแรงบันดาลใจนะครับ เมื่อช่วงเดือนกันยายน พุทธศักราช 2566 องค์การยูเนสโกได้ออกมาแต่งตั้งเมืองโบราณศรีเทพให้เป็นมรดกโลกของไทย ดังนั้นจึงเกิดแรงบันดาลใจที่อยากจะคิดสื่อและนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้สำหรับเด็กปฐมวัย ที่สามารถที่จะส่งเสริมให้ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ รวมไปถึงเป็นการปลูกฝังความรักในวัฒนธรรม และความเป็นไทยในท้องถิ่นของตนเอง จึงได้เกิดสื่อชุดนี้ขึ้นมาครับ สิ่งที่ผู้เรียนได้รับ ผู้เรียนเกิดความสุขในการเรียนรู้ สามารถเรียนรู้ผ่านชุดการจัดกิจกรรมเมืองโบราณศรีเทพได้เป็นอย่างดี และที่สำคัญเป็นการปลูกฝังให้ผู้เรียนเกิดความรักและภูมิใจในท้องถิ่น เพื่อให้ผู้เรียนเป็นเยาวชนที่ดี สามารถที่จะทำนุบำรุงรักษาสิ่งเหล่านี้ไว้ได้ เพื่อคนรุ่นหลังต่อไปในอนาคต สำหรับวันนี้นะครับ ผมนายชัยณลินท์ เจริญพุฒ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ